ใครที่กำลังมองหารถผ่อนถูกนะคะ จัดได้เลยคันนี้ พนักงานประจำนักศึกษาจบใหม่อยากได้รถผ่อนไม่เกิน 4,000 ตลอดอายุสัญญา มีมาให้แล้วนะคะ Suzuki Swift คันนี้สวยสภาพนางฟ้า ประวัติศูนย์เช็คได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรายละเอียดคลิปเต็มรอบคันจัดมาให้แล้วตามไปดูต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ด้วยกัน เอารถสวยๆ น่าใช้สภาพดีการันตีโครงสร้าง มาฝากให้พี่ๆได้รับชมกันอีกค่ะหนึ่งคันนี้บอกเลยว่ามือสองผ่อนต่ำอยู่ 3-4 พันเนี่ย มีอยู่จริงค่ะ จัดมาให้เลยสำหรับพี่ๆ สายอยากหารถเล็กคล่องตัวในเมืองประหยัดน้ำมัน ไม่ดูแลจุกจิกนะคะเมื่อกี้จัด Suzuki Swift รุ่นย่อย 1.2 GLX มาให้กันเลย ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2013 แต่สภาพบอกเลยว่ากริบมากๆ ได้สีขาวด้วยสียอดฮิตในเมืองไทยเลยคุณพี่ และยังเป็นตัวที่เป็นโฉมโมเดล ดีไซน์ดูไม่เก่าดูทันสมัยนะคะ ดูโมเดิร์นตลอดเวลาเลย มาดูรายละเอียดรอบคันพร้อมๆกันไปกันไวๆ เหมือนพี่ๆมาดูเองเลยนะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ไฟหน้าเขาเนี่ยมากันแบบไฟเบิ่มๆใหญ่ ๆ เลย ตัวนี้ไฟเป็นแบบฮาโลเจน ตัวนี้นะคะไฟใช้งานได้ทุกจุด แล้วรุ่น 1.2 GLX เขามีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลย ในเรื่องของประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ เช็คประวัติได้เลยคุณพี่ ฝากระโปรงยังสภาพสมบูรณ์ เส้นสารตัวรถผิวพรรณสภาพสมบูรณ์มาก สีไม่เคยสาดสีข้อสีเลย ตามเล่มเลยนะคะ สีขาวมุกนะพี่ๆ หลังคา ไม่มีรอยบุบ ไม่มีสีลอกล่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2013 เนี่ย สีเขายังค่อนข้างโอเคเลยนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ แม็กของเขาได้แม็กขอบ 16 นิ้ว แล้วมากับยางมิชลิน ที่ใช้งานไปได้อีกยาวๆเลยนะ ดูหน้ายาง ไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะคะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยได้ยางปีใหม่ไปเป็นปี 2020 นะคุณพี่ ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะคะ ใครสนใจคันนี้บอกเลยใช้เงินออกรถแค่ 30,000 ผ่อน 3,700 ตลอดอายุสัญญาคุณพี่ จัดมาได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าเนี่ยคิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยนะ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ดูใกล้ๆหัวน็อตไม่มีขยับเลยคุณพี่ ภายในในรุ่น 1.2 GLX เนี่ยเขาได้เป็นเบาะผ้า สภาพสมบูรณ์มากเลย ไม่ได้หุ้มมาใหม่นะ เบาะเดิมโรงงานเลยพี่ๆ และฟองน้ำยังฟูๆตึงๆ ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้น สปาฟอกเบาะให้แล้วเรียบร้อย ด้านหน้านะคะ คุณพี่มีเกียร์ออโต้ให้ เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยแบบ 3 ก้านยูรีเทน ใช้งานได้ง่ายนะคะ นี่เลย โครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ โครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักการันตีให้มีใบตรวจรถออกให้นะพี่ๆ เลขตัวถังนี่เลย ชัดเจนนะคะ ที่มาที่ไปรถเช็คได้ ไม่มีหงุดหงิดนะ ไม่มีต้องกังวลใจเลย ถ้าออกรถมือสองกับเพชรยนต์นะคะ และบอกเลยว่าสเปคนี้มีมาน้อย ใครที่รอคอยอยู่ รีบแจ้งรีบทักได้เลยนะคะ ก่อนรถจะไม่อยู่นะพี่ๆ มีมาไม่ได้บ่อยนะคะ ผ่อนอยู่ 3,700 ตลอดอายุสัญญา ใช้เงินออกรถแค่ 30,000 คุณพี่ สร้างเครดิตไปในตัวผ่อนเบาๆ ได้รถประหยัดน้ำมัน ไม่ดูแลจุกจิกนะคะ Suzuki Swift เครื่อง 1,200 ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เซ็นเซอร์หลังมีให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังมีการปัดน้ำฝนติดกระจกไล่ฝ้ามาให้นะคะ ไปไหนไปกันได้นะคุณพี่ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยขนของขนสัมภาระได้เบาะหลังก็พับได้ จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเดินทางใกล้ๆ ขับขี่คล่องตัวมากในเมือง ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขามีเยอะมากๆ ส่วนข้อเสียล่ะมีไหม มีเลยสำหรับพี่ๆที่ไม่ต้องการรถที่ ต้องการรถที่มันขับแรงนะคะ หรือว่า ขับทางไกลบ่อยๆเนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ เหมาะสำหรับใช้ในเมืองทำงานหาที่จอดรถง่าย ขับง่ายนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันได้ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 17-18 กิโลลิตรเลยนะพี่ๆ มองหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาด ตัวนี้นะคะมากับตัวรุ่นท็อปเขาได้เป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะ มีกุญแจ keyless ให้กุญแจสำรองมีพวงมาลัยเป็นแบบ multi นะคะคุณพี่ลองมาสตาร์ทดูเครื่องยนต์กัน นี่เลยหน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจ keyless ให้นะคะเบาะคนขับปรับมือ manual นะพี่ๆ มาดูเสียงเครื่องยนต์กัน สตาร์ททีเดียวอยู่นะคุณพี่ ไมล์แค่120,000กิโลเท่านั้น120,000กิโลขออภัย ยังสภาพดี แอร์เนี่ยเปิดมาเย็นฉ่ำไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นเลย หน้าจอเขาเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ระบบการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะ เอกสารตัวรถมีนี่เลย ที่มาที่ไปตัวรถเช็คได้หมดเลยเนี่ย 199,000 บาท จะซื้อสดก็ได้นะคุณพี่ หรือผ่อนจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ปี 2013 นะคะ ข้อดีของเขาราคาถูกนะพี่ๆ แต่ว่าออปชันในเรื่องฟังก์ชันต่างๆ อาจจะยังไม่เทียบเท่ารถปีใหม่นะ แต่ถ้าพี่มองหารถผ่อนถูก ไม่ดูแลยุ่งยากจัดได้เลยเนี่ย ฟิล์มมิกกี้ก็ติดให้ใหม่รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจเป็นเจ้าของติดต่อได้เลยค่ะคุณพี่มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษานะคะ มองหารถสวยๆคุณภาพไม่ควรมองข้ามคันนี้เลย Swift 1.2 GLX เดี๋ยวเราไปเปิดหน้าห้องเครื่องนะคะ ให้พี่ๆดูกัน ฝากระโปรงมีการขยับมาหรือเปล่ารถมันไม่พลิกคว่ำชนหนักมาแน่นะ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมิกกี้เช็คให้เลยพี่ๆตัวนี้นะคะ สภาพตัวรถกริปไม่ได้แค่ข้างนอกข้างในด้วย ดูตัวฝากระโปรง อันนี้คือเดิมแน่นอนนะคะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะพี่ๆแล้วก็มีในส่วนของ หัวน็อตตัวยึดนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะ เลขตัวถังพวก serial number ตามซอกตามมุมนะ ไม่มีสีพ่นมาใหม่น็อตเดิมไม่ขยับไฟหน้าไฟเดิมเลยคุณพี่ดูคานหน้าใกล้ๆนี่เลยค่ะ เห็นไหม สภาพเครื่องยนต์โอเค สมบูรณ์มากๆนะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะ แล้วก็ยางรองแท่นเครื่องยังไม่เสื่อมสภาพเพราะว่าดูแลตามรอบนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีหลวมเลย แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยคุณพี่เป็นปี 2025 น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแถมไปให้ด้วยนะคะ ฟรีภาษีพรบ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเอาไปอีก 1 ปีเต็มเลยให้พี่ๆได้อุ่นใจนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 30,000 ผ่อน 3,700 ตลอดอายุสัญญา มีไม่เยอะนะ หาหรือรอคอยสเปคนี้อยู่ เบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลยนะคะ 0811419094 นัดดูรถตัวจริงได้เลย หรืออยากจะติดต่อจองเข้ามาให้ไฟแนนซ์นะคะมิกกี้ประสานงานไปหาพี่ๆถึงหน้าบ้านได้เลย อย่ารอช้านะพี่ๆ ก่อนรถหลุดมือนะคะ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ โทรมาหรือแอดมาที่เบอร์ด้านล่างได้ค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลย วันนี้ก็ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ